สวัสดี ท่านผู้ฟังผู้ชมทุกทุกท่านนะครับ ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีปีใหม่ ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเก้าอย่างเข้ามานะครับ เป็น อี พี แรก ของปีนี้นะครับ ก็สวัสดีทุกท่าน ไม่ว่าจะ ใครที่เข้ามาฟังนะครับขอให้เป็นปีที่ดี นะฮะสำหรับปีหกแปดนี้นะครับ ขอให้ราคาหมูกระเตื้องขึ้นเยอะๆ ขอให้สิ่งที่ผ่านมานะครับ ผ่านพ้นไปนะฮะ ต่อไปก็เป็นเรื่องของการ ตั้งใจนะครับคาดหวังนะฮะ ก็ขอให้ทุกท่านประสบผลสำเร็จ ทุกคนนะครับในการเลี้ยงหมู ขออย่าให้เป็นโรคเป็นภัย จากใจจริงของคนเลี้ยงหมูนะครับ ช่วงนี้ก็อากาศก็ยัง หนาวอยู่นะฮะก็อย่าลืมดูแลสุขภาพสัตว์ของท่านนะครับ โดยเฉพาะลูกหมู รุ่นนี้ก็ต้องมีไฟกกนะครับ ทำยังไงก็ได้ให้เขาได้รับความอบอุ่น ส่วนสถานการณ์นะครับ ราคาหมูช่วงปีใหม่นี้ ก็ยังไม่มีอะไรดีขึ้นนะครับ ผมเคยวิเคราะห์ไว้ก่อนสิ้นปี คลิปก่อนๆที่ว่าราคาหมูในปีหกเก้านี้น่าจะมีทิศทางที่ดีนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็อย่าไป คาดหวังอะไรมากมายนะฮะ นั้นผมเอาข้อมูลมาจากหลายๆด้านนะครับแต่ในส่วนตัวของผมเองนะฮะสำหรับปีนี้ปีหกเก้านี้น่าจะเป็น ปีที่ หาความหวังยากนะครับ อันนี้ผมเอาข้อมูลจากช่วงปีใหม่ที่ผ่านมานี่เองนะฮะ อาจจะเป็นด้วยเรื่องของเศรษฐกิจแต่ก็ไม่แน่นะครับถ้ามี การเลือกตั้งมีการ ได้รัฐบาลใหม่เข้ามาก็อาจจะ กระตุ้นเศรษฐกิจขึ้นมา ก็หวังเป็นอย่างนั้นนะครับ สำหรับคนเลี้ยงหมูรายย่อยของเรา ปีที่ผ่านมาก็ปีเป็นปีที่แย่อยู่แล้ว เหตุการณ์ต่างๆที่ผ่านมา ก็ถือว่าให้มันผ่านไปนะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ก็มี บางท่านที่คิดอยากจะ หันมาเลี้ยงหมูโดยเฉพาะมือใหม่ๆ บางท่านก็อาจอยากจะมาเลี้ยง แต่คนมือเก่า บางท่านก็เหนื่อยล้าก็เลิกลากันไปก็หลายเจ้านะครับ แม้แต่คนที่ผมเคยรู้จัก ก็เริ่มท้อ เพราะคาดหวังว่าปีใหม่ราคาจะขึ้น แต่มันก็ไม่ขึ้นนะครับ ทุกอย่างมันก็เป็นไปตามกลไกของตลาด นี้ผมจะตอบคำถามเลยนะฮะสำหรับท่านที่สอบถามเข้ามาที่มีความสนใจในการเลี้ยงหมูนะครับ เป็นความคิดแนวใหม่ คือท่านเคยเลี้ยงอยู่ก่อนแล้วล่ะ ท่านบอกว่าจะหาแม่พันธุ์มาเพิ่ม คือโดยปกติซื้อลูกหมูเข้ามาขุน ก็เลี้ยงเล่นๆว่างั้น แต่ผมว่าอย่าคิดเลยฮะว่าจะเลี้ยงเล่นๆ ถ้าเลี้ยงเล่นๆก็ไม่มีโอกาสได้เติบโตหรอกครับ ท่านคิดถูกแล้วที่หาแม่พันธุ์มาขุนเอง ผลิตลูกเองนะครับ เราจะเลี้ยงได้นาน แล้วก็ปรับปรุงวิธีการผสมอาหารนะครับ ยืดระยะเวลาในการขุน เลี้ยงแบบเรื่อยๆ ชาวบ้านชาวบ้านก็มีโอกาสนะครับ แต่ถ้าท่านไปตาม รายใหญ่เขาตามยังไงก็ไม่ทันหรอกครับ เลี้ยงอาหารเม็ดสำเร็จรูปล้วนๆเนี่ย เราคิดผิดตั้งแต่ก้าวแรกแล้ว วันนี้ผมเล่าจากประสบการณ์นะฮะ ขัดข้องประการใดก็ต้องขออภัย เพราะผมมีประสบการณ์มาแล้วนะฮะ ในช่วงที่ผมเลี้ยงหมูมา ใหม่ๆนะครับ ผมก็ คิดว่าจะเล่นๆนั่นนะฮะ ก็ซื้อลูกหมูมาทดลอง บังเอิญว่าตอนนั้นราคาหมูมันได้ ติดใจก็เลี้ยงมาเรื่อยๆ แล้วก็พัฒนา ในการหาลูกหมูมาเลี้ยงนะครับ ก็คือหาแม่พันธุ์มาเลี้ยงนะฮะ ซื้อลูกหมูสาว หมูเล็กมาขุนเป็นแม่พันธุ์นะครับ ก็ใช้เวลาอยู่หลายปีนะครับ ก็จะมีลูกหมูเป็นของตัวเองแบบ สมบูรณ์ คือทุกวันนี้ผมก็ไม่ได้ขยายกิจการอะไรมากมายครับ เพราะว่าผมก็ จัดอยู่ในกลุ่มรายเล็กๆรายย่อยๆนะฮะ ย่อยมากๆนะครับ เพราะว่ามีหมูแม่พันธุ์อยู่ไม่เกินสิบตัวนะฮะ แต่ก็ไปเข้ากลุ่มกัน เป็นหลายเจ้า มันก็เลยเป็นหลายตัวนะฮะ แม่พันธุ์ก็ เกือบร้อยนะฮะ ก็ผลัดกันนะครับนี่ก็เป็นทางรอดทางหนึ่งนะครับสำหรับใครที่คิดจะเลี้ยงก็จับไม้จับมือกันหากลุ่มหาก้อนนะครับเวลาขายแล้วก็จะได้ขายให้โรงชำแหละโรงเดียวไปเลยนะฮะเป็นขาประจำอันนี้จะ ได้ราคาดีนะครับ ก็คือไม่ต่ำจนเกินไปนะฮะ เพราะว่าเรามีหมูส่งให้เขาตลอด ถ้าถามว่าดีไหมถ้าจะเลี้ยงหมู โดยหาแม่พันธุ์มาเลี้ยง ผมว่าดีนะฮะดีกว่าที่เราจะไปซื้อลูกหมูนะฮะ เพราะว่าแม่พันธุ์เนี่ยมันก็ไม่ได้เลี้ยงยากนะครับแต่ก็หาคัดสายพันธุ์ดีๆหน่อยนะครับ สายพันธุ์ที่ควรที่จะเอามาทำแม่พันธุ์ก็ควรที่จะเป็นหมูสองสายนะ ถ้าเลือดร้อยมันก็จะโตช้านะครับ เราหาแม่พันธุ์สองสายจะดีกว่านะครับ แต่ถ้าเราจะขายพันธุ์จะขายลูกหมูเราก็หา เลือดร้อยมาก็ดีนะครับอันนั้นก็คือขายลูกหมู ไปทำพันธุ์นะฮะไปทำแม่พันธุ์ต่อไป แต่ถ้าเราจะเลี้ยงขุนก็ควรที่จะหาแม่พันธุ์สองสายนี่แหละครับดีที่สุดนะครับ และทีนี้เราก็หาพ่อพันธุ์มาผสมให้ออกมาเป็นสามสายมันจะโตไว มันจะโตไว ส่วนสายไหนที่เขาชอบเลี้ยงกัน ก็น่าจะเป็นสายสองสายพวกแลนเลสกับรัดไว้นะฮะ ที่ จะนำมาเป็นแม่พันธุ์เพราะสายพันธุ์นี้มันจะลูกดกเลี้ยงลูกดีนะฮะ น้ำนมดีนะครับ แต่ก็ ไม่เสมอไปนะครับถ้าเราบริหารจัดการไม่ดีดูแลไม่ดี มันก็อาจไม่เป็นไปตามที่ สายพันธุ์ของเขา นะครับ การเลี้ยงหมูมันก็จะบอกว่าง่ายก็ง่ายจะบอกว่ายากก็ยากนะครับ มันขึ้นอยู่กับประสบการณ์และก็ความเอาใจใส่นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจะมีประเดิมกันแค่นี้นะครับสวัสดีครับผม